วันนี้เราก็จะมาเล่น Roblox เนาะก็
เตยใส่เสื้อแขนยาวเลยนะ
ไหนละคนมันก็ขอมาเยอะก็โอเค คือเน็ตตุกมาก แล้ววันนี้ก็จะมาเล่นมา เล่นให้กันแล้วกันคือแบบ ตายบ่อยมากคือนะ เนี่ย วัดตายนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ ตายตลอดเลยทุกคนแบบ ไม่ชอบเลยนะเนี่ย กรุ๊ปอ่ะ ตอนนี้จะไม่ใส่หน้าของเรามันจะเป็นยังไง โอเค โอเค ทุกคนก็ไป อันนี้แบบว่าเป็นด่านยากคูณร้อยอ่ะคือแบบ ก็คือว่าอยากผ่านแต่ไม่ผ่านสักที แล้ว ตายอ่ะ ฉันมาทำไม โอเคกูตายแบบ โอ้ my god มันจะมีเทียบเยอะเลย ขึ้นมาได้ไง จะมา พ่อเรามาเอาหมาเล่นนอกบ้านมาเลี้ยงในบ้านก็ได้นะพ่อ แต่อย่างเดียวเห็บมันยังเยอะมาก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  เอาพ่อเห็บมันเกิดมาจากอะไรอ่ะ
เกิดจากหมา ก็เรียกเห็บหมาเลย
แบบ เป็นไหนแล้วก็อยากถามว่าพี่ใช้อะไรนะ พี่ชายกินโทรศัพท์ใช่แล้วว่า ตัง ก็ช่วยส่งเงินเอาเงินให้เดี๋ยวหน่อยนะแล้วก็ให้ตังค์มันคิด ที่ แก้ว ที่ค่อยแค่เกม Roblox ต้องบอก กว่าแล้วก็ มัน ก็มีอันนึง ของเราแต่ว่าพี่ ของพี่เราก็ทำพังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน เอ้ยมันติดนะ เข้าใจไหมว่ามัน ติด
ลูกมึงกินนมหรือยังมีพอลล่ายังไปหาลูกสักทีหรือยัง
ไม่
ไอ้ห่ามึงเอ้ย
ไม่ ไม่แล้วค่ะพูดไม่ตลอด ต่อยงอขวบมันเกมเล่าประสบการณ์ตั้งแต่ที่เราเริ่มมาเล่น Roblox นะ ว่ายังไงอ่ะ ใช่ไหม ทุกคน จะมาประสบการณ์ให้กันแต่ละคนที่ฟังประสบการณ์ของเรานะคะ โอเคมันมีวันหนึ่งใช่ไหม มัน มีคนสร้าง Roblox มา แล้วมันก็ พี่ข้างบ้านเรานั่นแหละเรื่องพี่ของเรานั่นแหละ ใช่ไหม เหมือนกันมากเลยแล้วเขาก็โหลดมาใช่ไหมเป็น Roblox เกมนี้อ่ะ เดี๋ยวพอทีนี้ไป นะ พี่เขาก็โหลดมาแล้วใช่ปะ ก็พี่เขาก็บอกว่า เต้ยอันนี้มันสนุกนะ โหลดมาเล่นสิเดี๋ยวพี่ add ไปก็ด้วยความที่ชอบเล่นกับพี่เขาก็เลยรับปากพี่เขาอ่ะ แล้วไปแล้วมาเนาะแล้วก็ลองมาฝึกเล่นให้พี่เขาฝึกสอนเล่นเนาะ แล้วก็ แล้วพอทีนี้พี่เขาก็สอนไปสอนเรามาเนาะแล้วก็ไป แล้วพอมีอยู่วันนึง ที่เราเลิกพี่ให้เขาว่า เขาเลิกเล่นเกม Roblox เนื่องจากว่าเขา ไม่อยากเล่นแล้ว เขาก็ เลยลบอ่ะนะเขาก็ลบ เราก็เลยลบตามเขาไปเลยอ่ะ เราตามเขาปุ๊บเราก็บอกว่าลบทำไมก็โหลดใหม่แล้วก็สมัครใหม่ นะ พอนี้พอเราสมัครใหม่พี่เขาก็ส่งมาอีกครั้งแล้วพี่เขาก็ลบไปแล้วก็ ลืมไปเลยนะว่าไม่ต้องลบจบ ครั้งนี้เราไม่ลบ นะ เราไม่ลบแบบนี้ โอเคนะคะ ของแล้วก็ ตอนนี้เราก็เริ่มเก่งเริ่มเก่งเริ่มเก่งแต่เราก็ได้บังเอิญเจอเพราะว่า เพื่อนเขาว่ามันเราบอกก็มีปัญหาเลยไม่รู้เลยเขาบอกให้ลบโหลดใหม่ใช่แล้วลบโหลดใหม่แต่เรายังไม่เจอเขาไม่สมัครแต่เราโหลดมา นานมากคือแบบ เป็นเดือนสองเดือนเลย โหลดมาเป็นเดือนสักเดือนสองเดือน แล้ว นะคือ มาสองเดียวแล้วก็ ผมก็ไม่รู้ว่าอะไรใช่ไหมทุกคน แต่ว่าที่เขาบอกให้เราสมัครแต่ว่าเราไม่สมัครค่ะ เราจะเพิ่งมาสมัครวันนี้ก็เลยจะมาทำคลิปวันนี้นะคะ ไม่ห่างหายไปนานแล้ว เราไม่ได้ โคตรขำตรงนี้เลย คน ก็ดูเรื่องอ่ะ นะคะทุกคนเราก็เลยเล่นแล้วเราก็ เริ่มรู้จักการทำคลิปเริ่มอัดคลิปเนาะ ลง TikTok YouTube เนาะ แล้วก็เลย ได้ทำแล้วก็เริ่มอัดคลิปลง TikTok ก็เรามี TikTok สองอันก็อีกอันนึงก็ชื่อว่านิยาพรนะ มันจะมีหน้าปกรูปผู้หญิงก็คือแม่เรานั่นเองนะเป็นรูปแม่เรา แล้วก็กดเข้าไปมันก็จะมีอันเราแคส Minecraft เนาะ นะครับ ก็ มันมีสามสี่เครื่อง TikTok ก็มีแค่สอง TikTok มันก็เลยคือประเด็นของที่ทำการแคสเกมกับเล่นเกมรู้อัดไปด้วยเล่นเกมด้วยมัน นะคะ ทุกคนมันก็เลยคือประสบการณ์ที่เราได้มาเล่น Roblox นะ เป็นประสบการณ์ที่ดีมากทุกคน
เฮ้ย เฮ้ย อีตา
นี่ของหมาเราเลยทุกคน
โอ้โห
โอ้ย แล้วรวมมันก็จะประสบการณ์ ของ เกม Roblox ของเราที่ได้มาแล้วก็ไปดูที่ช่องนิยาความมันจะมีมาครับก็คือประสบการณ์แล้วก็จะมาเล่าอะไรแบบนี้เนาะ ทุกคนอาจจะไม่ได้ดูแต่เราจะเล่าประสบการณ์นะครับให้เราทุกคนฟังเลยเนาะ นะคะทุกคนก็มาเล่าฟังวันนี้เลยเนี่ยก็ในไหนเลยเนาะ เนาะ ไม่ตอนแรกน้องสาวเรามันก็เล่นไหมครับเพราะมันติดเกมไหมครับเหมือนกันนั่นแหละอย่างทุกคน แล้วก็เลยบอกว่าเอ้ย เนาะ เยอะ เล่นเกมเลยน่ะ ขอเล่นด้วยเด้อก็ขอแบบนี้ อันนี้จะพูดกับทุกคนดีๆเพราะว่า เราเป็นคนภาคอีสานนะคะ แต่เราเป็นคนพูดได้ไทยบ้างไทยครึ่งเนาะ เพราะว่าเนี่ยเราเป็นคนอีสาน พ่อเราเป็นคน ประเทศไทยเป็นคนประเทศไทยเป็นเลยเนาะ เราไม่ เจ็บปาก เองก็ลองดูมันอยากจะนะมันไม่ ผมเหมือนจะ ก็ประมาณนั้นเลยน้องเราก็เล่นใช่ปะ มันก็เล่นไปเล่นมาเราก็เห็นมันเล่นบ่อยมันไม่ค่อยสนใจเราก็เลยเฮ้ยตา อีหลา เล่นเกมอะไร เขาเล่นบางเล่นนะ กูก็เล่นด้วยความกูก็อยากเล่นนะเห็นมาเล่นจนติดกูเรียกที่อะไร โอ้เกินใจกูเลยอ่ะไหนๆละเท้า สาวแล้ว เล่นเกมอะไรอ่ะอยากลองเล่นบ้างเห็นมันสนุกดี ตอนนั้นเราก็เป็นตอนยังไม่ได้เรียนออนไลน์ไงคือความเบื่อของเราเนาะ เราก็ขอยืมสินค้าก่อนแล้วก็เราไปด้วยนะคะถ้าคุณ อื่นเนาะ ก็ มันก็มีอะไรก็มารู้มันก็สอนเราจับนู่นจับนี่เราก็รู้เรื่องเลยไงว่าเกมไหนเกมเพราะว่าเราตอนนั้นก็รู้จักแค่เกมวิ่งรถไฟเนาะ Free Fire ก็ไม่รู้จักแต่ก็จะมาเล่าให้ฟังนะแต่เราจะไม่เล่นนะคะ เราก็อยากเล่นนะคนดูเนาะ นะ ก็จะเป็นประมาณนี้ที่เราเล่าเนาะ นั้น ก็เล่นอ่ะกูก็เล่นไหนๆแล้วกูโหลดมากูก็ให้น้องกูสอนนะสอนแล้วใช่ไหม โอเคกูเล่นไป ก็ไปนะจ้ากูสนุก ดี สนุกก็ ว่าสนุกเนาะ ความสนุกมันหยุดกันไม่ได้ เดี๋ยวจะร้องไห้กันทุกคน ไปตลาด จะมีเรื่องหนึ่งมาเล่าให้ใช่ไหมตอนกูไปถ่ายอันนี้ให้ FC กูใน YouTube ใช่ไหม กูให้น้องกูเป็นคุณครูเป็นนักเรียน แล้วกูจะรับบทให้น้องกูอ่านให้จนแบบว่าจำได้ก่อนแล้วกูก็ถึงถ่ายแล้วพอทีนี้ ก็จะมีเรื่องนึงเล่าหน่อยให้ฟังนะทุกคนมันมีอยู่วันใช่ไหม เราก็คือว่า ตัดเถอะนอกเกมอะ มันเรื่อง ที่เราทะเลาะกับอีหล่าแม่สาว ของเรานะ ก็คือเราไม่อยากเรียกว่าพี่หรือน้องเพราะว่าเผื่อเราอายุน้อยหรืออายุเยอะกว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันเลย เราก็เลยจะเรียกว่าเราเนาะมันแบบดีๆเนาะ เอา โอเค ทุกคนก็คือว่า ไม่ไหวนะคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวจะมีคลิปหน้าเนาะอยากให้เราเล่นแบบอะไรก็แต่ ว่าก็คือเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาถ่ายกับ Roblox อีกนาน ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายเอาใหม่เดี๋ยวตรงนี้ไม่ใช่ ถ่ายรูป วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย